สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณเมธสงกรานต์ได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มพลังบวก วี สอง โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า นาที ช่อง ค่อยบอกเจ้าแล้ว ไร้สด ระบุ มีคนปลอมช่องตน ไปเม้นข่มขู่น้าแต่ พร้อมดำเนินคดีกับคนที่ปลอมช่อง พูดชัด มียูทูบเบอร์กกอกฝ่ายลุงพล ปลอมช่องไปปั่นป่วนคนอื่น ถูกปลอมช่องจะดำเนินคดีถึงที่สุด เราต้องดำเนินการให้ถึงที่สุด ช่องไหน เพจไหน ที่เอาผมไปลง รับผิดชอบด้วย หน้าที่การงานผมไม่ธรรมดา คุณจะมาเล่นแบบนี้ไม่ได้ ผมจะดำเนินการกับพวกคุณให้ถึงที่สุด ใครไปข่มขู่พยาน ผมไม่เคยไปคอมเมนต์ช่องใคร แต่คุณมาปลอมช่องผม เจอกันแน่ เจอกันแน่นอน ที่ปอท สะพานใหม่ พร้อมทีมงานทนายผม ชุดใหญ่ไฟกระพริบ เสียเงินไม่ว่า เสียหน้าไม่ได้ เสียเงินไม่ว่า เสียหน้าไม่ได้ คนอย่างผมคำนี้ เอฟ ซี จำไว้นะครับ อย่าพยายามมาจัดฉาก แน่จริง มาสู้กัน ตัวต่อตัว ผมเล่นแน่นอน ผมจะเล่นเรียงตัวเลย ในเมื่อคุณเล่นไม่เลิก ยังกัดไม่เลิก ถึงตาผมบ้างแล้วนะ ฝากถึงช่อง YouTube เพจด้วย จะใหญ่คับฟ้ามาจากไหน รู้กันแน่นอน คุณพยายามสร้างคอนเทนต์ขึ้นมา เพื่อจะมาโจมตีผม เพราะผมอยู่ข้างลุง ขึ้นกูมึง ลุงทำมาหาแดก มึงก็ยังโจมตีเขา เขาไม่ทำอะไร ก็ว่าเขาขอทานออนไลน์ กูจะเก็บเรียงตัวเลย เสียเงินกี่แสน กูไม่ว่า กูต้องตามตัวมึงมาให้ได้ มึงทำคอนเทนต์ขึ้นมา เขาอ่านเกมพวกมึงออกหมด ลุงเขาทำมาหาแดก มึงไปโจมตีเขา เวลาเขาไม่ทำ มึงว่าเขาเป็นขอทานออนไลน์ นาครา เป็นญาติพี่น้อง กับเจ้าของโรงงานผลิตครีม ภรรยานาทีพูดว่า เรื่องบริษัทไม่ต้องกลัว ไม่ต้องเม้น เรื่องบริษัทจัดหนักอยู่แล้ว มันไม่มีใครที่จะเอาป้ายไปตั้งได้ขนาดนั้น บ้าหรือเปล่า นาทีพูดต่อว่าเรื่องบริษัทนาคา มันไม่มีใครจะเอาป้ายไปติดหน้าโรงงานได้ ถ้าไม่ใช่ญาติพี่น้องกัน ผมเอาป้ายนาคราไปติดหน้าโรงงาน เขาฟ้องเราไปแล้ว สมองคิดบ้าง คุณโทรหาใคร ไร้หาใคร เขารายงานผมหมด ถ้าไม่ใช่ญาติพี่น้องกัน เขาไม่ให้เอาป้ายไปติดหน้าโรงงานหรอก เขาฟ้องเอาสิ คิดให้มากๆ ถ้าสมองตื้นๆ ไปแดกแฟบ พยายามจะมาขุดคุยประวัติผม ผมเลือกที่จะนิ่ง แต่พวกมึงไม่หยุด กูต้อง สู้กับพวกมึงแล้ว มึงจะใหญ่มาจากไหน กูไม่สน ผมไม่ได้ทำอะไรผิด เราเจอกันในทุกรูปแบบ ผมรู้ตัวแล้วเป็นใคร พวกมึงกัดกันไม่เลิก มึงทำให้ครีมกูเสียหาย ครีมลุงป้าเสียหาย เจอกันทุกรูปแบบ ผมจะเรียกร้อง ค่าเสียหาย อีป้า บานตะไทยด้วย ใครเอาภาพไปลง รับผิดชอบด้วย มึงมาเพชรบูรณ์เลย กูจะให้มึงมาไกลๆ กูจะไปแจ้งความที่เชียงใหม่ด้วย กูนั่งเครื่องไปได้ มึงจะนั่งเครื่องเหมือนกูได้หรือเปล่า ต่อให้ใช้รูปคนตายมาเปิดเพจ ก็จะตามให้ถึงที่สุด ผมไม่ได้โกรธเคืองกับน้า ผมมาดูแลหลังบ้าน ระบบต่างๆให้ลุง เรื่องคดีผมไม่ได้เข้าไปยุ่ง เดี๋ยวปิดเพจนี้อีก มาอ้างว่ามีคนไปยิงผ่านมา ผ่านกลับ มึงจะเปิดต่างประเทศ เพจมึงจะใช้รูปของคนตายมา กูก็จะตามให้ถึงที่สุด ผู้ใหญ่ไฟเขียวแล้ว ผมได้พูดคุยกับผู้ใหญ่แล้ว ผู้ใหญ่ไฟเขียวแล้ว เรื่องนี้ ผมจะมาดูกัน เส้นคุณกับเส้นผม ผมไม่ได้ท้า คุณยังไม่หยุด คนอย่างผมไม่มีเส้น มีสาย คุณเล่นครีมผม ผมนิ่ง ไม่ได้กลัวความผิด คุณขุดไปก็เจอแต่ความจริง แต่ผมนิ่งไม่ได้แล้ว คุณเล่นไม่เลิก ผมดูแลแบรนด์กี่แบรนด์ คุณเตรียมตัวได้เลย ไม่พูดเยอะเจ็บคอ โปรดติดตามตอนต่อไป เราเจอกันทุกกระบวน ถ้าผมจะเล่นทุกเพจ ทุกช่อง ใครที่ไม่โอเคกับผม ผมจะเล่นหมด พูดชัด มีช่อง YouTube กกอก ปลอมช่อง ไปป่วนคนโน้นคนนี้ นาทีบอกว่า มีช่อง YouTube บางตัวที่กกอกนี่แหละปลอมช่อง ไปปั่น ป่วนช่องโน้นช่องนี้ ช่อง YouTube บางตัวกกอกอยู่ฝั่งลุงพลนี่แหละ จับได้ จะตบสักที มีนะ ผมเช็คมาแล้ว มันมี YouTube ยูทูบเบอร์ ฝั่งลุงพลนี่แหละ ผมพูดเลย ฝากบอกด้วย ทำช่องปลอม ให้คนนี้เกลียดคนโน้น คนนี้มาเกลียดคนนี้ มีนะครับ ระวัง คุณไม่พอใจใคร แล้วไปปลอมช่องเขา ไปด่าช่องนั้นช่องนี้ ให้เขาเกลียดกัน คุณทำแบบนี้ได้หรอ ไม่ได้นะ พยายามสร้างเรื่องขึ้นมา ให้ผมไปข่มขู่นะแต่ อย่าพยายามสร้างประเด็นนี้ขึ้นมา เพื่อใส่ร้ายคนอื่น เขารู้ทันคุณหมด ตอนนี้เขาพยายามสร้างคอนเทนต์ขึ้นมา ว่าผมไปข่มขู่นะ ไปข่มขู่พยาน เขาสร้างคอนเทนต์นี้ขึ้นมา เพื่อจะตัดขาผม เพื่อให้ผมออกห่างจากลุงพล คุณทำอะไรไว้ ต้องรับผิดชอบ ในสิ่งที่คุณทำ ผมได้ปรึกษาผู้ใหญ่แล้ว ปอท.สืบได้ เพจ ช่อง ที่เอาผมไปลงให้เสียหาย จะดำเนินคดี ให้ถึงที่สุด หลังจากโพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป คุณเมธสงกรานต์ ก็ได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า คอหอสอต่อนะครับ ฟังไปฟังมา เหมือนนาทีจะใบว่า คนปลอมช่องเขา คือยูทูบเบอร์กกอก ฝั่งจำเลย เพราะนาทีบอกว่า คนทำมีจุดประสงค์จะตัดขาเขา ให้เขาออกจาก ออกห่างจากจำเลย คนที่จะให้นาทีออกห่างจากจำเลย ก็น่าจะเป็นพวกเดียวกันนะ คือขัดแข้งขัดขากันเองหรือเปล่า อย่าลืมว่าตัวจำเลยเหมือนสินค้า ใครๆก็จ้อง แต่จะหาประโยชน์ ผมว่า นาทีวางระเบิด ให้ยูทูบเบอร์กกอกละ พูดโดยไม่มีหลักฐานไม่ได้นะครับ ถ้ามีจริง เปิดออกมาเลยครับ ส่วนตัวผม ผมไม่เชื่อว่า คนฝั่งเราปลอมช่องนาที ไปขู่นะครับ ผมว่าเป็นคนฝ่ายจำเลยเอง สร้างเรื่องกันเอง ขยัน แต่ไม่ฉลาด มีแต่พังครับ คนถัดไปบอกว่า ดูจากการพูดการจา ช่างเหมือนมาเฟียจริงๆ คุณเมธสงกรานต์ได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า ดูเหมือนนักเลงมากกว่า ซี อี โอ ครับ ผมจำได้ดีที่เขาไร้สดครั้งแรก ที่มากกอก นักเลงมาก แต่ก็ลบคลิปนั้นไปแล้ว เอาจริงๆ ก็ไม่น่าเชื่อว่า บุคลิกแบบนี้ จะเป็นผู้บริหาร จะเป็นคนเข้าวัดเข้าวา แสดงออกแบบนี้ เสียหมดเลยครับ คนถัดไปบอกว่า ใหญ่คับฟ้าเลยนะคะ คุณณที ดิฉันได้ฟังคุณพูดแล้ว ขนลุกเลยค่ะ คุณเมธสงกรานต์ได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า นี่ขนาดเขาบอกว่า ชอบอยู่แบบมอมอแม่แม่นะครับ ค่ะ เชื่อค่ะ ว่า นะ ทุยชอบ อยู่มอมอแม่แม่ เอาครับ รอดู ว่าจะไปต่อยังไง อย่าเงียบล่ะ ทำอย่างที่พูดโลด กำลังพีค